จากการคาดการณ์ตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไทย ของ องค์กรหรือสถาบันทั้งในประเทศต่างประเทศ และก็ภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็น World Bank สภาพัฒน์ ธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์วิจัยของธนาคาร หลักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกสิกรหรือว่าไทยพาณิชย์ ได้วิเคราะห์ว่า GDP ไทยนั้นเนี่ย จะลดลง จากที่ประมาณการไว้ 3% กว่ามาเหลือ 2% กว่า เป็นเรื่องที่สะท้อนเห็น และก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ของรัฐบาลในความล้มเหลวในการบริหารประเทศ แล้วก็ความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศต่อไปในอนาคต และที่สำคัญ รัฐบาลก็ยังมีปัญหาเรื่องของการ ไร้จริยธรรมในกรณีของ กระบวนการยุติธรรมที่มีสองมาตรฐานในการดูแลนักโทษด้วย เป็นเรื่องที่รัฐบาล มีข้อบกพร่องที่จะต้องมีการแก้ไขปรับปรุง ซึ่งเรื่องนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะต้องมีการติดตาม ดำเนินการต่างๆเพื่อผลักดันให้ มีการเปลี่ยนแปลงในเร็วที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องเศรษฐกิจในการจะต้องมีการปรับโครงสร้าง ซึ่งมีการพูดถึง ในหลายส่วน แต่ก็ยังไม่เห็นภาพชัดเจนในการที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ เศรษฐกิจที่ว่านั้นจะต้องมีการปรับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างขั้นพื้นฐานต่างๆ โครงสร้างเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือเรื่องของการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาในแง่ของอุตสาหกรรมที่จะต้องก้าวทันโลกเป็น อุตสาหกรรมใหม่ อุตสาหกรรมที่ มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น และที่สำคัญคือเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องมีการกระจายรายได้สู่ ฐานรากด้วย ในส่วนของการ เดินทางไปต่างประเทศ ของนายกรัฐมนตรี ท่านนี้นี่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้เวลาในต่างประเทศ นานมากเนี่ย โดยเริ่มต้นตั้งแต่มีการเรียกว่าโรดโชว์โครงการเมกะโปรเจกต์ ก็คือโครงการแลนบริดจ์ แล้วก็มาจบที่เดินแฟชั่น ผ้าขาวม้าเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามว่า รัฐบาล ได้มีผลงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มากน้อยเพียงใดอย่างไร หรือเป็นการแค่สร้างภาพให้เห็นว่ามีความขยัน ทั้งที่เริ่มต้นรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็มีการ ไปปรับปรุงสถานที่บอกว่าไปนอนที่ทำเนียบถามว่ามันได้นอนบ้างหรือยังสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการย้อนแย้งกันเองว่าตกลง มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานปักหลักทำงานในทำเนียบหรือว่าตั้งใจที่จะ เร่ร่อนไปตามที่ต่างๆในประเทศที่ได้เดินสายนั้นก็ต้องถามว่า รัฐบาลได้ไปดูแลเยียวยาไม่ว่าจะเป็นรากหญ้าเกษตรกรมากน้อยเพียงไหน มากพอหรือยังเพราะว่าตัวเลขที่สะท้อนกลับเข้ามาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนก็ยังรอรัฐบาลชุดนี้แก้ไขอยู่ สิ่งที่จะย้ำสุดท้ายก็คือเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก อยากจะฝากบอกรัฐบาลชุดนี้ไปว่า ถ้าหาก เศรษฐกิจรากหญ้าฐานรากตาย รายใหญ่ ไปไม่รอด ถึงเวลาหายนะของประเทศเกิดขึ้นแน่นอน